อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับ เอา พริกใส่นะครับ เพื่อที่จะได้ให้หอยนะครับ คายพวก กรวด หิน พวกเศษ ทรายอะไรเงี้ยออกมานะครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพา มาทำนะครับ ก็มาทำแกงหอยครับนี่คือหอยขมนะครับ ก็จะเป็นพริกแกงนะครับแล้วก็แกงผักนะครับก็จะมี นะครับ ผักชีลาว ใบชะพูนะครับ ก็อันนี้ผักแพรว แล้วก็ อันนี้ผักกระแยงนะครับผักกระแยง หอมนะครับ ครับ แกงหอยนะครับ หอยขม บานๆแบบนี้ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วด้วยครับ แกงหอยนะครับ จะหยอดข้าวคั่วไปในนี้ครับ ข้าวคั่ว สูตรนี้ คิดว่ามันต้องเป็นแบบนี้นะครับมันจะกินกัน ครับแล้วก็เอาผักใส่เลยครับ ผักอะไรมีเราใส่นะครับ ผักกระแยง ผักแพรว ก็ผักชีลาวครับ ใส่ไปครับ สำหรับอันนี้นะครับก็จะเป็นเมนูตำแตงนะครับผม ก็จะกินกับแกงหอยนะครับที่ทำ แตงลูกใหญ่มากเลยครับ แต่ รู้สึกมันจะฝ่อ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตสับ แตงก่อนนะครับ เอาแบบง่ายๆครับผม ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมาก ครับ ก็คิดว่าน่าจะได้จานหนึ่งพอดีนะครับ ก็เป็นการ เป็นอันเสร็จนะครับ กับการสับแตง ครับเรียบร้อยครับ โอเคครับ เมื่อได้แล้วนะครับเราก็มาตำกันเลยนะครับขออนุญาตตำข้างล่างนะครับ พริก กระเทียมครับ ครับ เทียม ผงชูรส นี่ครับพริกตำพริกกระเทียม แต่ก็ไม่มีอะไร ใส่ ปลาร้าน้ำปลาร้าลงไปครับ มะนาว ช้อน แตงครับ อันนี้ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ วันนี้ก็จะกินตำแตงกับ แกงหอยครับ นะ เดี๋ยวครับ นะครับ โอเค เรียบร้อย ก็ผักแก้ม ผักแก้ม ก็จะมี แกงหอยนะครับ ก็ขนมจีน ครับ จีนส่งใส่ลงไปด้วย สักนิดโอเค ดูแคบหมู โอเคครับเสร็จแล้วครับเรามาทานกันเลยนะครับ นี่หอยครับ แกงหอยครับ อันนี้เป็นผักครับ <coughs> ผัก ใบชะพู แล้วก็ บักกะแยง แล้วก็ ผักเรียว ฝาหอยติดนะครับ โอเค หลุดไม่ออก ตัวนี้ก็ไม่ออกครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับกับเมนูตำแตงกับแกงหอยครับผมขอบคุณมากครับ